อ่ะมาเยอะขนาดนี้มาดู
เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าซื้อของใน Shopee เดี๋ยวนี้สองร้อยห้าสิบ บาทมันได้อะไรบ้าง คือจะบอกว่า สองร้อยห้าสิบแปด บาท อันนี้คือช็อปไปฉ่ำจริงๆนะ เดี๋ยวเปิดแอปให้ดูเลย งงมากตอนจ่ายตังค์แล้วก็มีโค้ดลดอีก หกสิบ บาทเด้อรู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคสมัยที่ดี เพราะว่าการจะได้เมื่อก่อนจะได้ของแต่ละชิ้นเนาะเครื่องประดับอะไรมันอาจจะแพง แต่ตอนนี้เราสามารถมีบุคลิกดีได้ดูดีได้โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์อะไรเยอะๆ แต่เช่นกันค่ะ ของสวยๆงามๆก็มีเยอะแล้วมันก็แข่งขันกันจริงไหมเพราะฉะนั้นเราต้องนะจิตังห้ามใจตัวเอง พุทโธพุทโธเวลาจะช็อปแต่ละอย่าง ให้ดูว่าราคาในแอปนะคะอ่ะพัสดุจัดส่งสำเร็จแล้ว เออไม่ใช่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบเก้าบาท สองร้อยเก้าสิบ บาทได้อะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูกัน สองร้อยเก้าสิบ บาทได้อะไรบ้างมาดูกันนี่อีบ้า ยังยังไม่หมดยังไม่หมดเยอะมากยังอีกยังอีก เออ แต่ละอย่างคือจะยี่สิบชิ้นแล้วป่ะ เห็นเลยว่าแต่ละอย่างอ่ะมันชิ้นละสิบกว่าบาท
ร้านนี้นะว่านได้มาจาก Shopee ชื่อร้านชื่อ เอ จุด วัน จุด ที เอช เดี๋ยวแปะไว้ให้ค่ะ คือจะบอกว่าร้านนี้ของน่ารักเยอะมาก ทุกคนลองไปดูได้เลย แล้วก็อืมน่าจะเป็นนำเข้าจากจีน เพราะว่าส่งมาแบบไม่ไม่แพงอ่ะ แต่ใช้เวลาก็ไม่นานด้วย อาจจะมีศูนย์กระจายอยู่นะคะ ที่ประเทศไทยนี่แหละเนาะเดี๋ยวมาให้ดูว่า <laughs> คือเยอะขนาดนี้สองร้อยเก้าสิบ บาท ฉันได้อะไรมาบ้าง ปกติเป็นคนชอบช็อปเครื่องประดับอยู่แล้ว แต่เป็นคนเป็นคนเบื่อง่ายแล้วก็ชอบมีหลาย ๆ สไตล์ไว้ เพราะงั้นอ่ะ มันก็เลยจะแบบ เออ มันยั้งมือไม่ได้นะ เดี๋ยวเอามาดูหมวดแรกเลย เป็นถุงเท้า ถุงเท้าเดี๋ยวนี้ชอบมีถุงเท้าน่ารักใส่ เพราะว่าจะลองหาสไตล์การแต่งตัวที่ใช่ เมื่อก่อนมีแต่ถุงเท้าที่แบบ เออ มันแบบธรรมดาบ่ได้อะแต่มันเดี๋ยวนี้มันต้องมีละนะคะ อันแรกเลย ถุงเท้าดำจะให้ดู detail โบ อันนี้คือที่กดมาเพราะว่ามันน่ารักมากเห็นไหม detail โบแบบ อือแต่นิดนึงคือตอนมาเขาตัดโบใช่ไหมอันนี้ก็ต้องมันก็จะรุ่ยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเราก็จะต้องใช้ไฟแช็กนะคะ มาจุดแล้วก็มาลนปลายแบบเนี้ย เพื่อให้ปลายมันเพื่อจะแบบเย็บปลายมันให้มันเรียบนะคะ จะได้จะยืดง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ ลาย detail น่ารักมาก สีดำแบบจะเป็นสาวเซ็กซี่น่ารักแหละเป็นแบบหนูเปรี้ยวซ่าอ่ะไป อันนี้คือชิ้นที่หนึ่งเออ ฉันช็อปไปกี่ชิ้นฉันไม่รู้ตัวเลย ชิ้นที่สองคู่นี้ ลืมบอกราคา คู่เมื่อกี้สิบเก้าบาท คู่นี้อีกเช่นกันค่ะ ถุงเท้าลายลูกไม้ คู่นี้สิบเก้าบาท ได้โค้ดส่งฟรีมาด้วย เออ คู่นี้สิบเก้าบาท แล้วก็มีลายฉลุลายดอกไม้นะคะ คือจะบอกว่าน่ารักมากๆ อันเนี้ย เห็นไหม มี ประดับตรงข้อตรงนี้เนาะ แต่เสียดายแอบเลอะนิดนึง น่าจะต้องไปแช่ไฮเตอร์นะคะ คู่นี้ สิบเก้า บาทจ้า เอาไว้ใส่กับพวก เดี๋ยวนี้เขาชอบใส่รองเท้าวินเทจสีแดงใช่ไหมน่ารักมากเลยรองเท้าหุ้มส้นอะไรอย่างเงี้ย ใส่กับพวกนี้ได้เลยหรือรองเท้านักเรียน เออ รองเท้าหุ้มส้นนะคะ อะไรที่แบบน่ารักน่ารักดูคุณหนูมากตัวนี้ อันถัดไป อันนี้แบบ น่ารักน่ารักเคี้ยวเคี้ยววัยรุ่นนิดนึง นะคะ ทรงรูปโบแล้วก็ผ้ายืดดีนะ เออ ยืด ถุงเท้ายืด <laughs> เอายาวเฉย <laughs> ข้อมันจะยาว ตัวนี้ข้อมันจะยาวประมาณ อ่ะ วัดหน่อย วัดมา ยาวเลยตาตุ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบนะ อ่ะ ความยาวก็คือเท่ากันเลยทั้งสามคู่ ความยาวจะเท่ากันเลยทั้งสามคู่นะ ใครที่ชอบแบบนี้นะคะ ลองไปดูร้านนี้ คู่นี้ก็ สิบเก้า บาทเช่นกันค่ะ น่ารักไหมน่ารักเนาะ คือที่ชอบอะคือชอบขอบตรงนี้ เออ ชอบขอบตรงนี้ เวลาใส่แล้วมันดูแบบซุกซนดี <laughs> มันดูเป็นคุณหนูซุกซนดี น่ารักมากเลย อันนี้นะคะ ขอเปลี่ยนการแต่งตัวบ้างเถอะ ฉันเบื่อแล้วใส่แต่รองเท้าแตะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ สิบเก้า บาท คู่นี้ สิบห้า บาท ไปดูราคามาใหม่ละ อ่ะ หมด หมดถุงเท้า อันต่อไป กิ๊บหนีบผม นี่ อันนี้ อันนี้ไปดูในคลิปมา คือมันรวบได้แบบกิ๊บได้ดีมาก จะบอกว่าสินค้าใน Shopee <laughs> เออ มีหลายอย่างที่ช่วยชีวิตฉันมาก จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือวันเนี้ยไปกับแฟนใช่ไหม แล้วพอนั่งรถอยู่ปุ๊บ ก็ถามนาง วันนี้รู้สึกผมยาวไหมเออ วันนี้รู้สึกว่าผมยาวไหมก็อืมผมยาวนะ แต่นางดูไม่ออกเลย แล้วสักพักเราก็ถอดอันนี้ออกมา ฟึบ <laughs> แล้วนางก็นั่งงง เห็นไหม จริงๆผมเราเท่านี้ แล้วนางก็งง แล้วก็มองหน้า <laughs> แล้วก็ถามว่า อ๋อ ทำไมว่าแล้ว ทำไมถึงถามว่าผมยาว เห็นไหม อันนี้เป็นสีน้ำตาลดำนะ ไม่ค่อยเหมือนผมเท่าไหร่ เพราะว่าผมเราอะดำ อันนี้ก็ไม่ถึงร้อยค่ะ อันนี้รู้สึกจะประมาณ หกสิบ กว่าบาท ได้มาจาก Shopee เหมือนกันแต่คนละร้านนะ บอกเลย น่ารักมากโลโก้เดี๋ยวนี้พวก hairpiece อะไรนะ แนะนำให้ใส่สำหรับคนที่ไม่มั่นใจในผมตัวเอง เพราะว่าผมเราจะเป็นคนผมฟูใช่ไหม เออ ก็เลยลองเอา hairpiece มาใส่ดู พอมาใส่ เอ้ย ผมมันสวยแล้วก็ไม่ฟลู ไม่ฟลู ผมมันสวยแล้วก็ไม่ฟูจริงๆนะคะ อ่ะ ใส่กลับนะ ใส่เหมือนเดิมดีกว่าเนาะ คือดูเป็นสาวสวยขึ้นมาเลย ดูเป็นแบบคนยกหางมาแล้วสวยอะใช่ไหม นะคะ คนยกหางมาแล้วดูคุณหนู อ่ะ ชิ้นต่อไปคืออันนี้ เออ เดี๋ยวจะมากิฟให้ดูว่ามันกิฟได้ขนาดไหนนะ มันก็คือพลาสติกอันนึง แต่มันดูกิฟได้เยอะ ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ นี่ เวลาม้วนเราก็จะม้วนแบบนี้ ม้วน แล้วก็ม้วนเป็นหางแล้วก็ขึ้นไปข้างบน อันนี้ม้วนแบบมี hairpiece ด้วยนะ จะดูว่ามันจะงับหมดไหม เพราะว่า hairpiece ค่อนข้างใหญ่ เชี่ย งับหมด เห็นไหม งับหมดด้วยอะ งับหมดเกลี้ยงเลย ดีมาก เฮ้ย คือมันอาได้ขนาดเนี้ย ใหญ่มากแบบ อันนี้เท่าไหร่เคาะราคา นี้สิบสี่บาทเท่านั้นบวกเลขนะลองบวกเลขพางตอนนี้มันกี่บาท สี่สิบกว่าบาทปะสี่สิบห้าสิบกว่าบาทเออนะคะ ห้าสิบหรือหกสิบ สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกสิบกว่าบาทเนาะหกสิบเจ็ดสิบกว่าบาทนะคะต่อไปนี่ได้สี่ชิ้นแล้วนะ ได้สี่ชิ้นแล้วนะ อันนี้สิบสี่บาทถัดไปจะเกี่ยวกับผมค่ะ แทนทแดนภูมิใจนำเสนอเดี๋ยวนี้อินอะไรที่เกี่ยวกับผมมากซื้อมาอีกแล้วเออรีบใช้เกี่ยวกับผม อันนี้ค่ะใครที่ยังไม่เคยมีนะอยากให้ลองมีดูอะไรที่มันเกี่ยวกับผมอะ แล้วแบบมันจะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะคะโดยที่เราไม่ต้องเซ็ตเนาะนี่น่ารักมากเลยเห็นไหมมันเอาไว้ทำไงรู้ปะเราสามารถปล่อยผมได้เว้ยอ่ะขออนุญาตนะน้อง hairpiece นะ ฟืบ จุ๊บ hairpiece ก็คืออยู่กับฉันแล้วผมฟู อ่ะเราสามารถปล่อยผมมาแบบนี้นะปล่อยผมแล้วก็รวบนิดนึง อันนี้คือสภาพผมยาวของอีฉันคือมันค่อนข้างฟูแล้วก็เวลามันอ่ะมันจะดูมันมากเลยทำให้ ต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยเกี่ยวกับผมเพราะอะไรนะจากนั้นนะคะ มัดแบบนี้ เห็นไหม เออมัดแค่แบบข้างๆอ่ะมัดให้เหมือนเรารวบข้างๆนะคะจากนั้นมัด ปล่อยผม หนึ่งทบแล้วก็ เราก็กิฟไปเลยค่ะ ตึ้งแล้วก็กิฟได้เลย แล้วก็กิฟได้เลยแล้วก็จะได้ลุคคุณหนูสายหวานแบบนี้ นี่ อ่ะกิฟให้มันเห็นปลายนิดนึงนะ แล้วมันก็จะได้ลุค ซี อี โอ ค่ะ เออลุค ซี อี โอ เคยเห็นปะลุค ซี อี โอ ก็คือเขาจะเดี๋ยวนี้เห็นบ่อยมาก บางทีเขาจะรวบค่ะเขาจะรวบแล้วก็ไว้ห่างแบบนี้นิดนึงเนาะใครที่อยากทำทรงนั้นแต่ว่ารู้สึกว่ามันยากเกินไปนะ ให้ใช้ตัวนี้เลยนะคะให้ใช้ตัวนี้เลยแล้วก็ปลายผมไม่ได้ตรงแบบเราเราปลายผมไม่ได้ตรงแต่อยากทำลุคนี้นะคะอันนี้คือเหมือนกับเหน็บแค่นิดเดียวเนาะแต่ถ้ารวบหมดจะเป็นยังไงนะลองดู คือเห็นลุคนี้มานานแล้วแล้วรู้สึกว่ามันเป็นลุคที่เออทำแล้วเท่ดีอะ ทำแล้วเท่ดีแต่เราต้องเก็บผมเก่าเราให้มิดนะ โอเค แล้วก็ไว้จับหางขึ้นมาแบบนี้กิบเข้าไปเลยค่ะ อ๋อดิโคตรเท่เลยอะใช่ไหมดูดีละเออดูดีเว้ย มิธรรมดา <laughs> นะคะอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน นะคะอันนี้แค่สามสิบห้าบาทช่วยให้ชีวิตทุกคนง่ายขึ้นเยอะมากบอกเลยเออฉันวางแล้วนะฉันจะไม่เป็นสาวผมยาวแล้วนะฉันจะเป็นลุค ซี อี โอ แล้วนะอ่ะถัดไป ถัดไปก่อนอันนี้คือชิ้นที่คิดว่า เกิดมาไม่น่าจะได้ใส่ เกิดมาไม่คิดจะใส่เลยนั่นก็คือแว่นแดง ความวินเทจเวอร์เออความวินเทจเวอร์ แบบสาวติดอะฉันก็อยากเป็นตู่สาวติดบ้างแต่พอกูใส่แล้วเป็นไรวะ <laughs> ก็เก๋ดีนะ เอาจริงๆเขาบอกว่ามันกรองแสงได้ด้วยนะคะ แต่ว่าก็นี่ว่าใส่เป็นเก๋ๆดีกว่าแบบเนี้ย อ่ะ ชิ้นนี้ให้ดูว่าเท่าไหร่ เหมือนคุณครูเลยเนาะลืมใส่สิบหกบาทนะคะสิบหกบาท ถือว่าไว้เป็น prop เก๋ๆแล้วกัน ไม่ได้แบบว่าสิบหกบาทไม่ต้องหวังใส่จริงจัง หรือจะใส่เป็นแว่นสายตากรองแสงจริงจังนะ เพราะว่ามันไม่ควรคาดหวังนะคะ อันนี้สิบหกบาทนะ ลุควินเทจได้เลย ถัดไป มาที่หมวดของสร้อยคอ เออ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ ชิ้นนี้เท่าไหร่แล้ว นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นแล้วนะตอนเนี้ย กดเครื่องคิดเลขดูกันว่าเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ ต่อไปค่ะ ยังมีอีกเยอะ ต่อนี้น่ารักมาก มันเป็นโบเว้ยทุกคนอ่ะ ใครที่ใส่เสื้อชอบใส่แบบเกาะอกนะ ชอบใส่แบบเกาะอกหรือว่าแบบอะไรนะ คอกว้าง ตัวนี้แนะนำ เขาจะเรียกว่า choker ใช่ปะแบบนี้เขาจะเรียกว่า choker นะ เมื่อก่อนอ่ะเราชอบใส่มากเลย มีช่วงหนึ่งที่ฮิตมากวัยรุ่น แต่ว่าอันนี้จะดูดี ดูเก๋ดูหรูนะคะ เหมาะสำหรับคนใส่เกาะอกจริงๆนะ หรือว่าใส่เดี่ยวอะไรเงี้ย อ่ะลองดู ใครเป็นสายเกาะอก แล้วแบบน่ารักเนาะ เออ หรือใส่แบบเสื้อ เสื้อยืดคอลึกแบบนี้แล้วใส่ก็ได้นะ ลองดูนะคะ กุหลาบดำเก๋มาก ตัวนี้ให้ทายเท่าไหร่ ให้ทายเท่าไหร่ เห็นไหม ลุคนี้มันดีอ่ะ ลุคนี้มันดูคุณหนูมันดูเก๋อ่ะ โอ้ย ฉันผูกผิดด้าน <laughs> นะคะ อันนี้สิบเก้าบาท อันนี้คือวิธีผูกอีกแบบหนึ่ง เขาใช้ผูกแบบนี้ ต้องดูด้านไหนสั้นด้านไหนยาว เท่ากันว่ะ วิธีผูกอีกแบบหนึ่งเขาจะให้ผูกแบบ ผูกมาด้านหน้า ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าฉันผูกถูกหรือเปล่า ใครเห็นในคลิปก็ช่วยแนะนำด้วยนะ ประมาณนี้ปะ เออ ประมาณเนี้ยนะคะ สิบเก้าบาทได้ลุคเก๋ๆสวยๆแบบนี้เลย น่ารักมาก แก น่ารักมากเนาะ ใครที่ยังไม่เคยแบบ เออ ช็อปพวกเครื่อง เครื่องประดับใน Shopee แล้วอยากจะเปลี่ยนลุคปรับลุคให้ดูดีขึ้นอ่ะ เอาเลย เชียร์ ฉันเชียร์ให้ทุกคนแบบสวยขึ้นนะคะ อันนี้สิบเก้าบาทนะ ถัดไป อะไรอีกวะ <laughs> ซื้ออะไรมาเยอะแยะวะ โอ้ย เครียดสุดคืออะไรรู้ไหมแก เครียดสุดคือไม่รู้จะหาที่เก็บไปไว้ตรงไหนนะ ชิ้นต่อไปจะสร้อยอันนี้เลย อันนี้เป็นสร้อยมุก โอ้ย สร้อยมุก สีเงินแฟชั่น ซี โอ ดี ด้วยเนาะ แฟชั่นหรูหราไฮโซ แฟชั่นหรูหราโซ เหมือนจะ ซี โอ ดี ได้เหรอ เหมือนจะ ซี โอ ดี ได้ แต่ว่าไม่แนะนำ เพราะว่าเอาจริงๆนะ เคยเป็นแม่ค้ามาก่อนหัวอกแม่ค้านะคะ อย่าไป ซี โอ ดี เลย เราจ่ายเงินเขาแล้วแบบ ไม่ใช่ว่าพอมาเห็นของแล้วก็ไม่เอาละ หรือไม่มีตังค์จ่ายแล้วไม่เอาแล้วแบบนี้ ไม่ดีกว่า เราแนะนำให้โอนไปเลยเนาะ ของมันราคาไม่แพงช่วยกันอุดหนุนนะคะ ร้านนี้น่ารัก นี่ สร้อยนี้บอกเลยว่าใส่ยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะ สร้อยนี้บอกเลยว่าใส่ไม่เป็นจ้ะ เออ มันจะล็อกตรงนี้นะ เห็นไหม ตึง น่ารักมาก ถ้าใส่กับพวกแบบเดรส เดรสสีขาวหรือว่าใส่ไปงาน ใส่ไปงานแต่งอะไรเงี้ย คือมันน่ารักนะ เออ มันน่ารักแต่ว่ามัน ติดนิดนึงอยากให้มันชิดคอกว่านี้เนาะเออแต่ได้อยู่ได้อยู่นะคะ ตัวนี้ให้ทายเท่าไหร่ ให้ทายเท่าไหร่อันนี้เขาอะในรูปเขาใส่กับสายเดี่ยวน่ารักมาก ยี่สิบเจ็ดบาทอันนี้นะเออถ้าแบบขอกว้างนิดนึงยี่สิบเจ็ดบาทน่ารักมากนะจ๊ะลองไปดูแล้ววิธีใส่มันง่าย แนะนำวิธีใส่มันง่ายมากเลยเราไม่ใช่สายแบบ ไม่ใช่สายสร้อยมุกไง แต่เราต้องลองเปลี่ยนเปลี่ยนการแต่งตัวเชื่อเถอะทุกคน เราดูแลใครไม่เท่าดูแลตัวเองเปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนปรับลุคตัวเองให้แบบดูดีขึ้นนะเชื่อโอ้ยขอโทษค่ะ เผลอกดสั่งมาสอง <laughs> อีบ้าว่านเผลอกดสั่งมาสองอันไม่รู้สั่งมาทำไม ก็ว่าทำไมมันแพงแปลกๆนะจ๊ะเอออ่ะอันต่อไปอันนี้สองชิ้นแล้วนะสองชิ้นเท่าไหร่ อ่ะเมื่อกี้ห้าชิ้นหกชิ้นเจ็ดชิ้น เหนื่อยใจกับตัวเองชิ้นที่แปดค่ะสร้อยนี้เราเห็นมาจาก คือวู่วามไง คือวู่วามไงก็เลยสั่งไปหลายชิ้นเอออันนี้ดูสวยดูเก๋มากเลยเนาะแต่พวกสร้อยพวกนี้ใครที่เคยใส่จะรู้นะว่าระวังมันขาดง่ายนะโดยเฉพาะยิ่งเป็นสร้อยของของแบบเออราคาไม่แพงไม่ใช่ทองจริงแบบเนี้ยนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะแต่เราชอบใส่ไงเพราะว่าเราขี้เบื่อ เออเราก็จะชอบมีอะไรแฟชั่นแบบนี้แล้วก็มันมันเปลี่ยนได้บ่อยเราสามารถเปลี่ยนได้บ่อยมันไม่แพงนะคะเราก็ไม่เสียดายเนาะ อ่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวใส่ให้ดู แกะไม่ออก นี่ มันจะได้ลุคประมาณนี้เลยนะน่ารักไหม เฮ้ยสวยนะว่าไม่ได้แบบพวกคอลึกหรือว่าใส่เดี่ยวเหมือนกันนะคะใส่เดี่ยวแล้วมีเสื้อคลุมใส่แบบนี้ก็ได้นะเออแบบนี้ก็ได้บางคนเขาใส่กับอะไรรู้ปะอุ้ยใส่ไม่ complete <laughs> มันมันเกี่ยวยากนิดนึงเพราะว่าเรามีเล็บไง มันเอาไว้ใส่กับเสื้อเสื้อยืดก็ได้นะ เออบางคนยังไม่เคยเห็นเนี่ยเสื้อยืดคอปิดแบบเนี้ยแล้วมันก็จะออกเก๋ๆนิดนึงนะคะอันนี้ให้ทายเท่าไหร่ ตัวนี้ยี่สิบบาทแต่ต้องรักษานิดนึงนะ ใครจะใส่สร้อยแบบนี้รักษามันนิดนึงนะคะ เนาะโคตรน่ารักเลย เออโคตรน่ารักเลยอ่ะถัดไป นี่เห็นไหมมันดูหรูนะแค่อันเดียวอะ ซื้อเหอะซื้อเหอะเราสนับสนุนให้ทุกคนแต่งตัว นะคะ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้แบบ กลับมาดูแลตัวเองมารักตัวเองมารักตัวเองซะเถอะนะเราสวยเราก็ตัวเราก็มีมูลค่าแบบ เราไปทำงานที่ไหนก็คือมันดูดีเออมันคือหน้าตามคือภาพลักษณ์ของเราต่อไปค่ะอะไรปิ่นปักผมเอออันนี้สวยสวยมากแก จะให้ดูนี่คือร้านเนี้ยเขามีหลายแบบมากเลยแกถ้าใครที่จะปักตรุษจีนช่วงแบบพวกปักตรุษจีนหรือไปงานอย่างเงี้ยอันนี้ดีเลยแบบตรุษจีนก็มีนะอันนี้สามสิบเจ็ดบาทนะคะราคาจะสูงหน่อย สามสิบเจ็ดบาทแล้วเขาก็จะปักแบบนี้ป๊าดนี่ มันมองไม่เห็นใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เขาจะปักแบบประมาณนี้ปะ เออเขาจะปักแบบล่างๆอย่างนี้ให้ดูใกล้ๆสวยเนาะ detail ดี detail ดีอยู่คือมันก็เป็นเส้นเอ็นแหละมันตามราคาแต่มันอยู่บนหัวเราอะคนมองไม่ค่อยเห็น <laughs> นะมันสวยเนาะเออมันก็ดูมีความแบบกระจายน่ารักนะคะฟุ้งๆอย่างนี้เนาะสามสิบเจ็ดบาทแกลองไปซื้อได้เลยนะจ๊ะ แนะนำมากอันนี้ ออกงานเลิศอ่ะต่อไปตัว กลัด มีอะไรอีก กระดุมติดเอว กระดุมกัดเอวอันนี้ไม่มีอะไรให้ทายอันนี้เท่าไหร่ ราคาจึ้งสุดแล้วเนี่ย เขาก็จะใส่ซองมาให้นะแต่ละอย่างเขาจะใส่ซองมาให้แต่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ทุกอย่างแต่ส่วนใหญ่จะใส่ให้แบบถุงเท้าเนี่ยไม่ได้ใส่ อันนี้ให้ทายเท่าไหร่ สี่บาทจ้าอีแม่ <laughs> เออกัดไม่ยากแล้วก็มันจะมีเข็มปลายเข็มคล้ายๆเข็มกัดอยู่หนึ่งด้านนะคะด้านนี้เห็นไหม อืมเราก็เสียบกลับเข้าไปอีกด้านหนึ่งแกะได้ไหมลองดูแกะได้เหมือนกันเนาะ โอเคสี่บาทถือว่าเป็นการใช้งานที่คุ้มค่านะคะต่อไป part สุดท้ายแล้วคือสิ่งที่บ้ามากก็คือตุ้มหู ใครอยู่ด้วยกันตั้งแต่มหาลัยจะรู้เลยว่าตุ้มหูเป็นสิ่งที่แบบวันจ๋าชอบมากวันวันชอบมากเลยเดี๋ยวจะดูให้ดูมีทั้งหมดสี่อันไม่แน่ใจว่าทั้งหมดในกี่ชิ้นแล้วนับกันไหมอันนี้สี่ชิ้นนะเอออ่ะ ใครจะว่าฉันใช้ของก๊อปก็ใช้เถอะเดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้สวยเหมือนกันก็ก็ใช้อ่ะแต่มันสวย <laughs> ก็ก็ใช้อ่ะยอมรับอ่ะนี่จ้ะ นี่คือใครซื้อของจริงใหม่ก็ซื้อนะจ๊ะแต่ฉันไม่ไหว เนาะแต่อยากใส่มันน่ารัก อันนี้เขาเรียกว่าของอะไรนะ จำไม่ได้ <laughs> แต่มันให้ความคุณหนูมากคือจำได้ว่าเคยซื้อครั้งหนึ่งแล้วมันหายแล้วเสียดายตุ้มหูเป็นอะไรที่ด้วยความเป็นคนขี้ลืมบ่อยเนาะทำให้รู้สึกว่าเออการจะรักษาต่างหูถ้าเราซื้อแบบราคาแพงๆอ่ะ ไว้ก่อนยังไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> not now นะจ๊ะอันนี้ก็คือเจาะเข้าไปแล้วก็เอามุกใหญ่ด้านหลังเสียบไว้เนาะ คู่นี้สิบห้าบาทจ้ะใครใส่ก็บอกเลยว่าดูเป็นคุณหนูลูกคุณหนูดูไฮดูไฮโซเนาะเออเราชอบมากต่อไปแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเออไม่อยากแบบ ซื้อแบบนี้ไม่เป็นไรนะไปซื้อดีไซน์อื่นเลยค่ะไปซื้อดีไซน์อื่นเลยไม่ต้องมาซื้อลายนี้ก็ได้ที่มันเป็นลายของแบรนด์อะ ต่อไปอันนี้เป็นต่างหูลูกโบ detail ตุ้งติ้งนิดนึงเห็นไหม detail ตุ้งติ้งน่ารักมากเลยแล้วมีความแบบแพรวๆนะ ใส่ให้ดู คือเราชอบมีตุ้มหูหลายอันเพราะว่าอะไรรู้ไหมมัน มันได้กับทุกลุคทุกแบบแต่ละงานอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใส่แบบน่ารักน่ารักไปเดทได้นะคะ ผู้หญิงนะ ใส่ไปเดทได้ น่ารักเนาะเออใครเป็นสายหวานอะเหมาะกับอันนี้มากเลยนะแล้วก็ปล่อยผมสลวยสลวยนะคะดู ดูโอเคนะ ดูคุณหนูดีนะคะ บาทแต่ขอเตือนนะ เอ่อ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเจาะหูเนาะ หรือรู้ตัวว่าตัวเองแพ้นะคะ แพ้สารอะไรที่มันไม่โอเคอะแบบต้องใส่เงินเท่านั้นอะก็ไปซื้อของคุณภาพมาใส่นะ ไปซื้อของคุณภาพมาใส่ แต่เรารู้แล้ว เรารู้ตัวว่าเราอะไม่แพ้ อุ้ยแป้นหาย เรารู้ตัวว่าเราไม่แพ้เราก็เลยใส่ เราก็เลยเลือกที่จะซื้อมันมาเนาะ เช็คตัวเองนะคะ เช็คตัวเอง อ่ะ ถัดไป อันถัดไป อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน เออ อันนี้ใครใส่วินเทจนะ รอดูเลย รูปโบค่ะ รูปโบแต่ละอัน detail น่ารักมาก แบบนี้นะคะ เป็นรูปโบแล้วก็มีความวินเทจเนาะ แต่งตัวใส่กับแว่นแพงเมื่อกี้ไม่รู้จะเข้าไหมนะ มีความวินเทจแต่งตัวแบบแดงแดงขาวอะ ทองแดงขาวเดี๋ยวใส่ให้ดูทั้งสองด้านนะคะ คือถ้าผู้ชายมาดูอะไม่ต้องสงสัยนะผู้หญิงชอบอย่างนี้แหละเป็นปกติ อันนี้น่ารักนะ เออ น่ารักจริงๆ มีความเปรี้ยวเนาะ หวานอมเปรี้ยวแบบสาว แม่สาวเชอรี่ <laughs> เออ แม่สาวลุคเชอรี่นะคะ นิดนึง ไม่หวานเกินไป เปรี้ยวๆซ่าๆ เห็นไหม มันพอดีกับหูเลย อันนี้เท่าไหร่ให้ทาย อันนี้เท่าไหร่ให้ทาย เห็นไหมเกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงแสนลำบาก ต้องมีคอลเลกชันต่างหูครบ สิบแปดบาท เออ สิบแปดบาท อันนี้เลิศนะ ใส่ไปแบบ มันวินเทจวินเทจได้แล้วก็ปล่อยผมน่ารักน่ารักนะคะ โอเคเลย แต่ไม่อยากแล้วก็ชิ้นสุดท้ายจ้ะ ชิ้นสุดท้ายอันนี้ ถือว่า เป็นแบบไม่เคยใส่แนวนี้นะ ไม่เคยใส่แนวนี้นะคะ จะมาลองใส่ดู นี่ค่ะ เขาก็จะห่อมาให้อย่างดีทุกชิ้นนะคะ <laughs> รีวิวบ้างคนใช้ของถูกอะไม่ใช่รีวิว <laughs> คนใช้ของแพง จะได้รู้ว่าคนเราควรจะแต่งตัวสไตล์ไหนนึกออกไหมเออ คือเราอะถ้าจะซื้อของแพงเราซื้อได้ แต่เราชอบซื้อกับพวกคอร์สเรียนต่างๆ ไปพัฒนาตัวเองดีกว่า พัฒนาจากภายในแล้วก็ภายนอกอะอันไหนที่เราประหยัดได้เราก็เลือกที่จะประหยัดไปก่อนนะ เราไม่จำเป็นต้องแบบติดแกรมทุกอย่างก็ได้ เออ มันแยกชิ้นกันแบบนี้ เราก็ ว่ามันไม่ค่อย work นะ แต่จะลองฝืนใส่ดู เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือสำหรับเราอะนะเรามองว่าการที่เครื่องประดับภายนอกอะมันไม่ได้ ไม่ได้จำเป็นสำหรับเราตอนนี้ เราสามารถเลือกที่จะเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองก่อนได้จากภายใน แล้วเราไปทำมาหากิน <laughs> ทำอะไรสร้างธุรกิจอะไรแบบนี้ก่อน เนาะแล้วเราค่อยมาหาเงินพอเรารวยจริงๆแล้วอะเราค่อยติดแกรมก็ได้ ถึงตอนนั้นอะมันไม่มีใครมาว่าเราหรอกว่าเราแบบเฮ้ยมึงอะติดแกรมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกนะจ๊ะเออมันใส่แบบนี้นะ ใส่แบบนี้ ใส่อย่างนี้เหรอ ถูกปะ Step แรกก็คือหนึ่งใส่นี้เข้าไป แม่งใส่ยากจริง สองเอาอันนี้ไปทะลุด้านหลัง มันจะ เท่ๆนะแล้วก็สาม สู้ชีวิตสุดๆสามเอาอันนี้แป้นนะจ๊ะไปเสียบด้านหลัง เฮ้ยแต่ละมือแต่ละเดย์ได้แล้วใส่ข้างเดียวพอนะ นะจ๊ะเห็นใจกันบ้าง สวยไหม เออเลิศอยู่ถ้าใส่สองข้างน่าจะเลิศนะคะไปงานไปอะไรอย่างนี้ได้เลยอะ แถวอันนี้เท่าไหร่ ผู้ชายถ้าอยากรู้ซื้ออะไรพวกนี้ให้ก็ได้นะแต่ว่าบางทีเราซื้อให้เขามันอาจจะไม่ตรงเทสอะไรเงี้ยเนาะแต่ผู้หญิงก็ชอบเหมือนกันนะคะแต่ซื้อของดีมีราคาดีกว่านะก็อันนี้ สิบสองบาทเออเธอสิบสองบาทแล้วก็ดูดูหรูดูแพงด้วยนะคะดีมากเลยสรุปนะวันนี้ที่ซื้อไปนะคะทั้งหมดก็คือ สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะสองร้อยแปดสิบเก้าบาทพัสดุเพิ่งส่งมาถึงวันนี้เลยเห็นไหมแล้วก็ได้ของเยอะมากถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะไปซื้อเนาะของที่เอาตรงๆนะไม่ได้แอนตี้ของแบรนด์หรืออะไรแต่เราต้องดูให้มันเหมาะสมกับชีวิตเราด้วยถ้าเกิดว่าเราใช้ของที่เป็นแบรนด์เนี่ยแล้วเราจะไม่มีตังค์กินข้าว เราก็อย่าพึ่งก็ได้เราใช้ของถูกแบบน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็เลือกคุณภาพนิดนึงก่อนก็ได้เนาะอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ประหยัดได้แล้วก็ทำให้เราดูดีในภายนอกได้ด้วยนะคะไปพัฒนาตัวเองภายในไปฝึกเรียนไปฝึกเอ่อเขาเรียกว่าฝึก soft skill ดีกว่าในยุคนี้เนาะเพราะว่ายุคนี้มันแข่งขันกันด้วยความเก่งความสามารถกันนะคะสำหรับรีวิวเนาะ unbox กล่องจาก Shopee สองร้อยเก้าสิบบาทซื้ออะไรได้บ้างนะคะตอนนี้หมดแล้วนะ ไว้มาเจอกันใหม่บ๊ายบายเผื่อมี อี พี หน้าเราจะมาให้ดูกันเพราะเราเป็นนักช็อปอยู่แล้วนะคะเรามันหัวใจนักช็อปบ๊ายบาย